สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเฮาสบายดีกันเบิดทุกคู่ทุกคนเลยเนาะ มื้อนี้จะมาลงแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่2เดือน9 2064เนาะ ก่อนจะไปเอาแนวทางวันที่2เราจะไปพาไปสรุปวันที่30เนาะว่าลาวพัฒนาที่ผมลงให้เข้าไหมเนาะ ไปดูเลยพี่น้องไปสรุปกันเลย อ่ะเรามาสรุปกันเลยเนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่30ที่ผมให้ไปเนาะ30เดือน8 2064เนาะ ลาวพัฒนาเด่น5กับ4เนาะเรียงให้ไป6 7 9 0เนาะจับใส่ยังไงนี่5 4 5 6 5 7 5 9 5 0 4 6 4 7 4 9 4 0 6 7 6 9 6 0 7 9 7 0 9 0แล้วแต่พี่น้องชอบจับเลยเนาะจับตัวไหนชอบตัวไหนจับตัวไหนก็แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะขอให้เฮงไปเนาะอ่ะทีนี้เนาะ ทีนี้ ผมเจาะให้09 77 37 27 67เนาะเลข3ตัวให้ไป7 3 7 1 0 6 1 1 6 1 2 6 1 3 6 1 4 6เนาะอ่ะ ผลหวยออกลาวพัฒนางวดประจำวันที่30เนาะเลขที่ออก ได้แก่หมายเลข261 3ตัวเนาะเข้าเต็มๆ261เข้าตัวกลับเนาะ เข้าเต็มๆด้วยนี่เด้อ2ตัวล่างออก27 27นี่คือ27เนาะเข้าอีกเนาะ เน้นให้ไม่เข้าเนาะตัวเน้นไม่เข้าไปเข้าตัวไม่เน้นเนาะก็เข้าเหมือนกันเพราะว่าเขียนให้ในนี้แหละเนาะ เลข3ตัวก็เน้นให้เข้าตัวเน้นอีกเนาะ261ผมเน้นให้126เนาะถ้าใครไปกลับเอาก็ได้จะได้3ตัวตรงหรือ3ตัวโต๊ดเลยเนาะหรือว่าได้2ตัวบน2ตัวล่างถ้าซื้ออยู่ไทยเนาะจะได้27เป็น2ตัวล่างเนาะ งวดประจำวันที่30เดือน8เนาะเข้าแบบ ง่ายๆเลยเนาะเข้าแบบสวยๆเลย3ตัวก็มา2ตัวก็มีเนาะ โอเคพี่น้องขอให้เฮงต่องวดประจำวันที่2เดือน9 2064ไปเอากันเลยพี่น้อง อ่ะ ลาวพัฒนาเนาะเรามาเอากันเลยลาวพัฒนางวดประจำวันที่2เดือน9 2064ลาวพัฒนาเด่น2กับ1เนาะเด่น2กับ1เลี้ยงให้ไป3 4 6 7จับใส่ยังไง2 1 2 4 2 3 2 4 2 6 2 7 1 3 1 4 1 6 1 7ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเรียงจับใส่กันได้มี3 4 3 6 3 7 4 6 4 7 6 7แล้วแต่พี่น้องชอบเลยเนาะแล้วแต่พี่น้องชอบเลย ทีนี้ผมทำสูตรแยกออกมาอีกเนาะสูตรแยกออกมาก็ สวยเหมือนกันเนาะติด 19เนาะผมเน้นให้ 19 กับ 27เนาะ เน้น 19 กับ 27 เลขให้ไป 5 หางมี 37 43 27 19 12เนาะ ประจำวันที่2เนาะเดือน9นี่ประมาณนี้พี่น้องเลข3ตัวให้ไป 027 037 047 057 067 119เนาะเน้นไปที่119เน้นเลยตัวนี้เน้นเลย อ่ะเน้นเลยตัวนี้ชอบสุดใจ19กับลองลงไปก็จะเป็นตัวนี้ เนาะอันนี้ก็ลองลงมาอีกเนาะ เน้นนี่เนาะเลข3ตัวขอให้เฮงเด้อ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่2เดือน9 2014ขอให้เฮงจ้า เอาก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่2เดือน9 2014เนาะ ก่อนจะนำเลขผมไปซื้อเนาะไปเสี่ยงดวงพี่น้อง ฟังคำเตือนก่อนคำเตือนเลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ ข่อยเองก็ยังบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกหยังบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกหยังเนาะจังซั่นจะว่านำเลขไปซื้ออย่างมีสติอย่าเชื่อข่อยหลายเนาะข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหยังคือกันเนาะให้เชื่อใจเจ้าของเองเลยเนาะขอให้เฮงพี่น้องเลขมีเข้ามีหลุดเนาะมันเข้าได้มันก็ต้องหลุดได้มันหลุดได้มันก็ต้องเข้าได้เนาะจังซั่นจะว่า เบิ่งอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อสบายดีบ่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube เนาะฝากติดตามทางช่อง YouTube หน่อยเด้อขอขอบใจหลายๆสบายดีจ้ะ สบายดีพี่น้อง